ามหลงอยู่ในตัวเฮาคือกัน คือเฮามองแต่นอกตัวไงคะ มองออกไปว่าผู้นั้นดีผู้นั้นชั่วผู้นี้บ่ดีผู้นี้ดีผู้นี้บ่ดี แต่เฮาลืมมองไปว่าโตเฮาเนี่ย ก็เฮ็ดแบบนั้นคือกัน นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเฮาต้องมาล้างจิตล้างใจของเฮาโดยตั้งสติค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปเว้าคนอื่นให้เฮาเบิ่งซะก่อนเบิ่งเจ้าของนะคะ ให้เฮาตั้งสติตั้งสติดีๆ แล้วก็เบิ่งเฮาว่าเฮาเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ ความที่เฮาปฏิบัติแต่ละอย่างแต่ละอย่างเฮาออกนอกกรอบของพุทธบ่ เฮาตามใจตัวเองบ่เฮามีความโลภส่ำใดเฮามีความโกรธโมหะโทสะของเฮานี่มีหลายส่ำใด นะคะเฮาก็ลองเบิ่งนะคะ พี่น้องลองมีสติ ไตร่ตรองเจ้าของเบิ่งว่ามื้อนี้ เอาเป็นวินาทีเลยนะคะ เริ่มที่จิตใจค่ะสมองเป็นคนสั่งใจก่อนค่ะ พี่น้อง ใจเป็นคนสั่งงาน ว่าให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอใจสั่งปุ๊บขึ้นไปใส่สมอง สมองก็สั่งให้มือให้ตีนให้ปาก พ่นออกมานะคะ แต่ก่อนครูฐาปนีก็บ่ได้แตกต่างจากพี่จากน้องหรอกค่ะ มีความเป็นแบบนี้คือกัน โกรธนะคะ ผู้ใดบ่พอเฮ็ดหยังบ่ให้บ่พอใจก็โกรธแค่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ค่ะมาพ้อกับครูฐาปนีอีกมื้อหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ที่มาพ้อกับครูฐาปนีอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ครูฐาปนีจะแนะนำช่องทาง นะคะ ที่จะติดตามครูฐาปนีได้หลายช่องทางค่ะพี่น้อง ค่ะช่องทางที่หนึ่งก็คือช่องทางธรรมะโลกุตระ จากพระโอษฐ์ในช่อง YouTube ค่ะ พี่น้องสิสามารถติดตามครูฐาปนีได้ตลอดเวลาว่าครูฐาปนีมีอีหยังแหน่มาเล่าให้ฟังแต่ละอาทิตย์แต่ละสัปดาห์ แต่ละมื้อแต่ละมื้อนะคะ ค่ะช่องทางที่ 2 ก็คือ Instagram ค่ะ Instagram นี่เป็นสื่อของครูฐาปนีบุราไก่เป็นสื่อภาษาอังกฤษนะคะ และก็ช่องทางของ เพจค่ะ เพจธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์นะคะ หรือสิเป็นช่อง Facebook ที่เป็นสื่อภาษาอังกฤษ ก็มีนะคะ หรือช่อง Blockdit ก็เป็นสื่อธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ก็ได้ค่ะ ช่อง Facebook ฐาปนีบุญเฉลียวเป็นสื่อภาษาไทย ก็ได้คือกันค่ะ พี่น้อง พี่น้องสามารถติดตามครูฐาปนีได้หลายช่องทางนะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะธรรมะที่ครูฐาปนีจะมาเว้าให้พี่น้องฟังมันเป็นธรรมะที่เป็นโลกุตระค่ะ ครูฐาปนีขอย้ำนะคะว่าพระธรรมะของพระพุทธเจ้าบ่ได้สอนให้แค่ดีหรือชั่วเท่านั้นนะคะ พระพุทธเจ้าได้สอนให้เฮารู้จักทุกข์แล้วก็สุข สุขกับทุกข์มานำกันค่ะ เมื่อเฮารู้สุข เฮาก็บ่ติดหลงสุข นะคะ เมื่อฮู้ทุกข์เฮาก็บ่ติดหลงทุกข์เฮาก็ปล่อยวางได้นะคะ พระพุทธเจ้าเพิ่นเล็งเห็นแล้วว่าความทุกข์เป็นเรื่องใหญ่มหาศาลนะคะ เพิ่นก็เลยแสวงหา เพิ่นก็เลยตรัสรู้ธรรมะของเพิ่น เพิ่นเอิ้นว่าธรรมะโลกุตระค่ะ คือธรรมะที่ให้เฮาพ้นทุกข์พ้นสุขในคราวเดียวกันนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ครูฐาปนีก็จะมาแบ่งปันพี่น้องเรื่องว่า คนเฮามองไกลโตเสมอนะคะ คนเฮามองไกลโตเสมอ เป็นหยังครูฐาปนีจั่งว่าจั่งซั้น ทุกคนมองเห็นคนอื่นหมดค่ะ เห็นเบิดทุกผู้ทุกคนนะคะ ว่าผู้นั้นเฮ็ดบ่ดี ผู้นี้เฮ็ดบ่ดี ผู้นี้เฮ็ดดี ผู้นี้เฮ็ดดีนะคะ ดีจั่งซั้น ดีจั่งซี้ ชั่วจั่งซั้น ชั่วจั่งซี้ ทุกคนฮู้หมดนะคะ ว่าคนนั้นดีหรือบ่ดี แล้วก็เลือกที่เจ้าของจะเลือกตามใจเจ้าของว่าเจ้าของจะเลือกดีหรือเจ้าของสิเลือกชั่ว แต่คนเฮาทุกคนทั่วไปนะคะ ลืมไปว่าเฮาก็มีความโลภนะคะ เฮาก็มีความโกรธ และเฮาก็มีความหลงอยู่ในตัวเฮาคือกัน คือเฮามองแต่นอกตัวไงคะ มองออกไปว่าผู้นั้นดี ผู้นั้นชั่ว ผู้นี้บ่ดี ผู้นี้ดี ผู้นี้บ่ดี แต่เฮาลืมมองไปว่าตัวเฮาเนี่ยก็เฮ็ดแบบนั้นคือกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เฮาต้องมาล้างจิตล้างใจของเฮาโดยตั้งสติค่ะพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปเว้าคนอื่น ให้เฮาเบิ่งซะก่อน เบิ่งเจ้าของนะคะ ให้เฮาตั้งสติ ตั้งสติดีๆ แล้วก็เบิ่งเฮาว่าเฮาเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ ความที่เฮาปฏิบัติแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เฮาออกนอกกรอบของพุทธบ่ เฮาตามใจตัวเองบ่ เฮามีความโลภส่ำใด เฮามีความโกรธ โมหะ โทสะของเฮานี่มีหลายส่ำใดนะคะ เฮาก็ลองเบิ่งนะคะ พี่น้องลองมีสติ ไตร่ตรองเจ้าของเบิ่งว่ามื้อนี้เอาเป็นวินาทีเลยนะคะ เริ่มที่จิตใจค่ะ สมองเป็นคนสั่งใจก่อนค่ะ พี่น้อง ใจเป็นคนสั่งงาน ว่าให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ พอใจสั่งปุ๊บขึ้นไปใส่สมอง สมองก็สั่งให้มือให้ตีนให้ปากพ่นออกมานะคะ แต่ก่อนครูฐาปนีก็บ่ได้แตกต่างจากพี่จากน้องหรอกค่ะ มีความเป็นแบบนี้คือกัน โกรธนะคะ ผู้ใดบ่พอเฮ็ดหยังบ่ให้บ่พอใจก็โกรธ แค้น ผูกพยาบาท ยึดติด บ่แตกต่างค่ะ ครูฐาปนีก็บ่ได้แตกต่างจากพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนนะคะ ครูฐาปนีก็เริ่มปฏิบัติธรรมโดยไปฟังธรรมะผู้ที่เพิ่นเป็นสยังอภิญญา เพิ่นชี้ให้ว่าธรรมะโลกุตระเป็นแบบใดนะคะ ครูฐาปนีก็ไปฟัง ไปฟังก็มาเฮ็ดของเจ้าของค่ะ ปีแรกๆก็ฮ้องไห้ไก่ขันค่ะ คือมันเฮ็ดบ่ได้คือใจนะคะ เฮาว่าเฮาสิบ่โกรธ มันก็โกรธคือเก่า เพราะว่ามันบ่แม่นของง่ายในการจะละโกรธละโมโห ว่าสิบ่เว้าจั่งซี้มันก็พ้นออกไปคือเก่านะคะ เพราะว่าเฮามีความบ่มีสติ เฮ็ดอิหยังเฮาก็บ่มีสติเฮาตามใจตัวเองมานานตลอดชีวิตของเฮานะคะเฮาตามใจตัวเองมาเป็นนานเป็น10 20 30 40 ปี โดยบ่มีไผมาบอกเฮาเลยว่าวิธีเฮ็ดจั่งใดไผมาบอกก็เครียดเครียดค่ะไผมาบอกนี่เครียดโลด เพราะว่าข้อยดีแล้วนะพี่น้องเฮาสิเป็นแบบนั้น เวลาคุยกับหมู่คือกันเฮาก็จะคุยแต่เรื่องว่าเฮาดีจั่งซั้นเฮาดีจั่งซี้ครอบครัวเฮาดีจั่งซั้นดีจั่งซี้ดีกว่าหมู่เว้าง่ายๆแต่เฮาลืมมองไปว่าคนอื่นเขาก็มีกิเลสของเขาคือกัน เข้าใจค่ะว่าเฮาเนี่ยอยากเผยแผ่ความดีของเฮาสู่หมู่สู่ฝูงสู่พี่สู่น้องฟัง แต่เฮาลืมไปว่าเขาก็มีแรงอิจฉา มีแรงโมหะของเขาคือกัน ดังนั้นนะคะ พี่น้องต้องมีสติในการเว้าก่อนเฮาสิเว้าหยังไปปึ๊บให้เฮาคิดซะก่อน คิดซะก่อนว่าอันนี้เฮาควรเว้าบ่นะคะครูฐาปนีแต่ก่อนก็อาจจะว่าโอ๊ยแต่กี้ครูฐาปนีแฮ่งคักแม่นค่ะแต่กี้ครูฐาปนีแฮ่งคักเก่งหลายคำเว้าคำจาบ่ให้ไผมาต้องก็ได้ก็แล้วกันไผมาตีมาต้องนี่เป็นเหตุเพศภัยค่ะ อันนี้เฮาบ่ฮู้มาก่อนค่ะเป็นความทุกข์นะคะนี่แหละคือความทุกข์เป็นทุกข์อริยสัจค่ะ คือความหลงความอวิชชาของเฮาคันมื้อใดก็ตามที่เฮาขาดสตินะคะหากขาดสติสตินั่นหมายถึงว่าเพิ่นสิว่าครูฐาปนีว่าโอ๊ยเป็นหยังสิว่าบ่มีสติค่ะแม่นอยู่คันสติทั่วไปค่ะสติคือเฮาเฮ็ดหยังนี่ล่ะนะคะ ถือมีดฟันมีดฟันพร้าจั่งซี้เฮาก็มีสติคันซั้นมีดพร้ามันสิปาดมือฟักมือเฮาอันคือสติธรรมดาค่ะ แต่ที่ครูฐาปนีเว้านี่คือสติมันโตคือสติเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่โลกุตระค่ะ ต้องมีสติแบบนี้ก่อนนะคะ ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ครูฐาปนีมาแบ่งปันพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อรุ่นครูฐาปนีสิมาเว้าให้ฟังใหม่อีกเทื่อใหม่ เรื่องการวางตัววางตนการล้างจิตล้างใจของเฮาเพื่อเข้าสู่โลกุตระเฮ็ดแบบใดนะคะครูฐาปนีจะบ่มาสอนหรอกค่ะว่าวิธีปฏิบัติจิตปฏิบัติใจแบบหมู่เพิ่นเป็นในทั่วๆไปครูฐาปนีคือจะบ่เว้าหรอกนะคะ ดังนั้นนะคะเฮาพี่น้องก็ฮู้อยู่แล้วนะคะ คนเฮาเกิดมานะคะ พี่น้องคะบางคนอาจจะบ่ฮู้ครูฐาปนีก็ย้ำอีกเทื่อหนึ่งนะคะเฮาเกิดมาบนกองสุขนะคะพ่อแม่เฮามีความสุขนะคะเฮาถึงได้เกิดได้ใหญ่มาแต่พอเกิดมาแล้วปุ๊บเฮาสะสมด้วยความทุกข์ค่ะพี่น้อง ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไปนะคะคนที่จะหยิบทุกข์ออกจากจิตจากใจเฮาได้มีตัวเฮาผู้เดียวนะคะบ่มีไผซอยเฮาได้หรอกค่ะพี่น้องเมื่อเกิดทุกข์ขึ้นมามีแต่เฮาผู้เดียวค่ะขอบคุญขอบคุณนะคะครูฐาปนี